สวัสดีค่ะ IceCrystal Miz Channel นะคะ และเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการรีวิวหูฟังกันค่ะ หูฟังที่จะอยู่กับเราในวันนี้นะคะ ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นหูฟังที่เบสหนักหนักหนักแบรนด์คนไทย ราคาถูก แถมยังสลักโลโก้ หรือสลักชื่อก็ได้ด้วย เฮ้ย ของถูกและดีมีอยู่จริง ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้เรามาลองดูเจ้าหูฟัง in-ear ที่มีชื่อรุ่นว่าจารึก X กันค่ะ ก่อนอื่นเลยมิกก็จะให้ดูหน้าตาของเจ้าหูฟังจารึก X ตัวนี้นะคะ ถามว่าชื่อของมันคือจารึกจริงๆเหรอ ใช่ค่ะ มันเป็นชื่อแบบไทยเดิมมากเลยทุกคนจารึก อย่างที่บอกไปว่าเป็นแบรนด์คนไทยนะคะ เพราะงั้นเรื่องการตั้งชื่อรุ่นเนี่ยไม่ต้องแปลกใจ ซึ่งก็ตามชื่อรุ่นของเจ้าของแบรนด์ที่ตั้งมาเลยนะคะ ก็คือรุ่นจารึกใช่ไหมก็สามารถสลักชื่อได้จ้ะ เดี๋ยวมิจะให้ดูใกล้ๆแล้วกันนะคะสำหรับเจ้าหูฟังรุ่นจารึกนี้ซึ่งมีสลักคำว่า IceCrystal Miz นะคะ เป็นชื่อของช่อง YouTube เราพอดีเลย แล้วก็ทางด้านหัวจุกเนี่ยจะเห็นว่าเป็นแบบสี สีทองหรือสีทองแดงอะแต่มันออกแบบทองทองมากกว่านะคะ ด้านในก็จะเป็นใสๆ สามารถเห็นเอ่อลำโพงหรือ driver อะไรที่อยู่ข้างในในหูฟังนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีไมค์ small talk ตรงด้านนี้นะคะ ส่วนสายเป็นสายแบบถักเห็นไหมว่าเป็นสายแบบถักค่อนข้างจะดีระดับหนึ่งเลยค่ะ มั่นคงแน่นไม่ขาดง่ายด้วยนะคะ ส่วนทางด้านหัวแจ็คก็จะมีสามขีด แล้วก็ตรงทางที่เชื่อมมากับสายอย่างนี้จะเป็นโค้งๆนิดนึงนะคะ เหมือนกับปืนเลย เหมือนกับปืนอวกาศเลยอะจิ้วจิ้วจิ้วซึ่งหูฟังตัวนี้นะคะ มิกได้รับมาจากเว็บ เบสหนัก ดอท คอม หรือเจ้าของแบรนด์พี่บี้นะคะซึ่งคลิปนี้นี่บอกเลยว่า no อวย เพราะว่าทางเจ้าของแบรนด์เนี่ยบอกมาเลยว่าขอให้รีวิวตามการใช้งานจริง ดีก็ว่าดีไม่ดีก็ว่าไม่ดี เช่นนั้นแล้วความคิดเห็นของมิที่มีต่อเจ้ารูปลักษณ์ของหูฟังจารึกตัวนี้มิคิดว่ามันค่อนข้างจะเหมาะสมกับชื่อมันดีอะ <laughs> ด้วยความที่หูของมันเป็นแบบสีทองวาวๆสีทองออกน้ำตาลหรือเปล่าเออส่วนสายเนี่ยมันก็จะมีความแบบเหมือนเป็นสีทองแดงแต่ว่าคล้ายๆเชือกมากกว่า สีเนี่ยดูไม่ฉูดฉาดเกินไปแต่ก็มีความวาวๆเท่ๆอ่ะเออให้ความรู้สึกแบบไทยอ่ะทุกคนเข้าใจปะและสำหรับเจ้าหูฟังจารึกตัวนี้นะคะ ราคาของมันเนี่ยอยู่ที่ สามร้อยสิบเก้า บาท โอ้โห สามร้อยสิบเก้า บาท สลักชื่อได้ สลักโลโก้ลงไปที่หูได้ แถมยังแถมกระเป๋า อันนี้เป็นกระเป๋าที่เขาแถมมาพร้อมกับหูฟังนะคะทุกคน ซึ่ง สองอย่างเนี่ยสามร้อยสิบเก้า บาท ทางด้านกระเป๋านะคะ ก็จะเป็นวัสดุอะไรสักอย่างที่มันดูแข็งๆนะเหมือนพลาสติกแข็งๆอะทางด้านเปลือกนอกนะคะ ก็จะหุ้มหนังเอาไว้ แถมเขียนคำว่า เบสหนัก ดอท คอม ไว้ด้วย ดูแบบลายเส้นไทยมากทุกคน ชอบอะชอบความที่มันมีเอกลักษณ์แบบไทยๆอย่างเงี้ย แต่ว่ามันดู high class มากเลยนะทุกคน ซิปก็ลื่นไหลดีนะคะ ปกติไม่มีอะไร ทางด้านในนะคะ ก็จะเป็นกำมะหยี่แบบนี้มีกระเป๋าให้อีกชั้นหนึ่ง คิดว่าน่าจะใส่ยัดยัดหูฟังลงไปแบบนี้หรือเปล่า ไม่รู้นะคะ อาจจะเป็นเอาไว้ใส่พวกอ c เซสซอรี่แยกก็ได้ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมิกใส่อย่างนี้แล้วก็ปิดได้เลย รู้สึกว่าเหมือนเราจะรีวิวข้ามขั้นไปนิดนึงนะ เพราะจริงๆแล้วเราต้องรีวิวเจ้าตัวกล่องอันนี้ก่อน กล่องที่ใส่เจ้าของสองชิ้นนี้เอาไว้ในกล่องนะคะ นี่ ก็จะเป็นกล่องของทางร้านอ่ะ เออ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านกล่องหรือทางด้านหูฟังนะคะ เขาดูใส่ใจกับ product ของตัวเองมากๆเลย แล้วด้านหลังนี้ก็จะเป็นคำแนะนำนะคะ ว่าใช้ฟังเพลงใช้ต่อคอมพิวเตอร์สมาร์ทโฟนไม่ควรโดนน้ำอะไรอย่างนี้มีโลโก้ของทางเบสหนักด้วยค่ะ และด้านในนะคะก็จะมีข้อความเขียนไว้อีกเป็นตัวการ์ตูนน่ารักนะคะนี่ช่องทางการติดต่อ ไลน์ Facebook โอ้ยมีเขียนตรงนี้ด้วยขอให้มีความสุขในการฟังนะคะแล้วก็ทางเบสหนักนะคะยังมีของแถมมาให้มี สองสาม ชิ้นนะคะ ชิ้นแรกก็จะเป็นที่เปลี่ยนจุกหูฟังเวลาที่เราใส่หูฟังเนี่ยเรารู้สึกว่าจุกมันใหญ่เกินไปก็สามารถเปลี่ยนขนาดได้ ส่วนชิ้นที่สองนะคะก็จะเป็นหัวที่เปลี่ยนให้หัวสายแจ็คของหูฟังเนี่ยกลายเป็นหัว Type C นะคะ หรือเชื่อมต่อกับเจ้าหัว ยู เอส บี อันนี้ให้เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ได้นะคะสำหรับใครที่อยากจะใช้เป็นหูฟังคอมพิวเตอร์เอาไว้เล่นเกม แล้วก็มี Small Talk ในตัวด้วย แต่รู้สึกว่าเจ้าตัวนี้เขาจะไม่ได้แถมมากับชุดหูฟังนะคะ ต้องไปซื้อแยกเอานะ ซึ่งในร้านก็ขายนะคะ ราคาไม่แพงเลยลองไปดูก่อนเออลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งเลยสำหรับคนที่ยังไม่รู้วิธีการใส่ ไม่รู้ว่าข้างไหนใส่ซ้ายหรือขวานะคะ ก็ลองให้ถือมาแบบนี้ให้มันเป็นลักษณะโค้งไปด้านหน้าแบบนี้นะคะ เราก็จะเห็นเลยว่าจุกเนี่ยมันจะมีความแยกซ้ายขวาอยู่แล้ว อย่างเช่นอ่ะอันเนี้ยมันแยกออก จุกหูเนี่ยมันไปทางซ้ายแบบนี้ใช่ไหมคะ แสดงว่าอันเนี้ยอยู่ด้านขวา เพราะว่าเราต้องเสียบไออันเนี้ยเข้าหูเรา เราก็ต้องมาไว้ด้านนี้ อ่าเห็นไหม และส่วนอันนี้นะคะ จุกหูมันก็จะดันเข้ามาทางขวา แปลว่าเราต้องใส่ด้านซ้ายนะคะ เพราะว่ามันจะได้เข้ากับหูเราได้พอดี วิธีใส่ก็เอาไปครอบหลังหูแบบนี้นะคะ อย่างไม่ใช่ใส่ทางด้านหูด้านซ้ายเราก็ต้องให้จุกหูมันทิ่มมาทางขวาแล้วเราก็ใส่เข้าไปหมุนมาข้างหน้านิดนึงแล้วก็หมุนเข้าไปนะคะแค่นี้มันก็จะเข้ารูหูเราพอดีถ้าจุกของมันพอดีกับหูเรานะส่วนอันนี้ก็จะเป็นทางด้านขวาใช่ไหมอ่ะจุกหูมันก็ต้องแทงมาทางด้านซ้ายแล้วเราก็ใส่เข้าไปจากนั้นหมุนไปข้างหน้านิดนึงแล้วก็หมุนถอยหลังนะคะ แค่นี้ ง่ายๆแค่นี้เอง ถัดมาเราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องเสียงของเจ้าหูฟัง In-Ear จารึก X ตัวนี้กัน ด้วยความที่เขาขึ้นชื่อว่าเป็นจุดขายของหูฟังเขาเลยเนี่ยคือเบสหนัก ชาวเสียงเบสอย่างเราก็หันควับเลย หืม จริงเหรอ อย่างนี้มันต้องลอง และหลังจากที่มิกได้ทำการลองฟังแล้วเนี่ย มิกบอกเลยว่าเบสหนักจริง <laughs> อันนี้คือเบสหนักแบบบึ้มหูเลยนะ ถ้าใครที่ชอบฟังเพลงแนว อี ดี เอ็ม หรือพวกแนวแรปเปอร์ที่มันเป็นเพลงแบบ อะไรประมาณนี้จะรู้เลยว่าเบสคือบึ้มมากบึ้มแบบหนักๆใหญ่ๆถ้าให้พูดถึงปริมาณเสียงเบสของเจ้าหูฟังตัวนี้นะคะมิกบอกเลยว่าปริมาณของมันเนี่ยเทียบเท่าหนึ่งถึงร้อยเนี่ยมิกให้สัก หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือคือค่อนข้างจะเยอะกว่าปกตินะเพราะส่วนใหญ่เนี่ยมิกจะเป็นคนที่ฟังหูฟังแฟตนะคะเนื่องจากเราเป็นนักดนตรีเราจะฟังเสียงที่ค่อนข้างจะมีความแฟตจะไม่ boost เสียงเบสเสียงกลางเสียงแหลมมากเกินไปคือยิ่งแฟตมากเท่าไหร่มันก็จะยิ่งชอบฟังแบบนั้นนะคะแต่พอได้มาลองหูฟังที่เบสหนักแล้วเนี่ยเอาจริงๆนะมิมิคิดว่ามันค่อนข้างจะทำให้เราฟังเพลงแล้วมีความสุข เออมันจะมีความสุขมันจะมีความที่แบบว่าปรุงเสียงมาให้แล้วแล้วทำให้รู้สึกว่าการฟังเพลงของเราเนี่ยดูแบบหัวใจเต้นตามจังหวะเบสอะแบบตึกตึกตึกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเสียงกลางกับเสียงแหลมของเขาเนี่ยอาจจะไม่โดดเด่นมากแต่ก็ไม่ถึงกับขั้นจมเกินไปไม่บอกเลยว่าเขาให้เบสมาค่อนข้างเยอะแต่เสียงกลางและเสียงแหลมของเขายังอยู่ <laughs> ยังอยู่มันไม่ถึงขนาดว่าเราฟังเสียงกลางเสียงแหลมเนี่ยไม่รู้เรื่องแต่มันก็ยังอยู่เพียงแต่ว่าบางทีถ้าเป็นอย่างพวกเครื่องดนตรีอย่างเงี้ยเสียง ไอ แฮป ที่มัน เออมันอาจจะไอความซิปที่มันเป็นแหลมจนบาดหูอะไรอย่างเงี้ยมันจะหายไปก็แค่นั้นแหละก็อย่างที่มิกบอกไปว่าถ้าใครที่ชอบฟังเพลงแนว อี ดี เอ็ม แนวแบบแรปเปอร์แนวที่แบบเขาแบบเน้นเบสตึมๆอย่างเงี้ยมิกบอกเลยว่าตัวเนี้ยฟังเพลงสนุกมากๆค่ะแต่หูฟังแบบนี้มันจะมีแนวเพลงอยู่แนวเพลงหนึ่งที่มิกฟังยังไงมิกก็ยังรู้สึกขัดใจอันนี้คือบอกตามตรงเลยนะคะว่ามิกได้เอาหูฟังอันนี้ไปลองฟังเพลงหลายแนวมากซึ่งหลายๆแนวเนี่ยมันก็จะมีทั้งอันที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยพอฟังแบบนี้คือดีมากพอฟังแบบนี้ก็คือไม่ได้น่าเกลียดมากฟังได้แต่ว่ามีอยู่แนวเพลงหนึ่งที่มิกรู้สึกว่าฟังยังไงมันก็ยังรู้สึกขัดใจก็คือแนวเพลงที่มีแค่เสียงร้องกับกีตาร์เพียวๆตัวเดียวมิกไม่รู้ว่าเป็นที่ทางต้นคลิปเนี่ยเขาปรับ sound มาแบบนั้นหรือว่าเป็นเพราะว่าเจ้าหูฟังอันนี้มันมีเบสเยอะมากจนทำให้เสียงแหลมของกีตาร์ที่บางตัวมันควรจะมีเอกลักษณ์เนี่ยอาจจะดู drop ลงไปสักนิดนึงแต่ก็ไม่ได้น่าเกลียดมากถึงขนาดว่าฟังไม่ได้อันนี้มันก็แล้วแต่คนเนาะแต่ว่าถ้าเปลี่ยนแนวมาเป็นสายเกมเมอร์สำหรับคอเกมที่ชอบเล่นเกมแนวแบบบูบูแนวแบบเสียงระทึกอึกคึกคุกโคมแบบแบบบาอะไรสักอย่าง แบบแบบแบบบอกเลยว่าเจ้าหูฟัง In-ear จารึก X ตัวนี้นะคะให้คุณภาพเสียงที่แทบจะสู้หูฟังแพงๆบางแบรนด์ได้เลยนะเพราะว่ามันจะมีบางแบรนด์ที่เขาจะเน้นเบสหนักเหมือนกันแล้วมีคิดว่าตัวนี้มันคือมันสู้ได้แน่นอนอะเออเราไม่ต้องไปเสียเงินซื้อของแพงถ้าใครที่เอามาเล่นเกมโดยเฉพาะเป็นเกมแนวที่แบบว่าบูบูอึกกระทึกคลึกโครมทำให้หัวใจเต้นแบบตึ๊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 บยังไงเนี่ยบอกเลยว่าหูฟังตัวนี้เอาอยู่จริงๆค่ะในราคาแค่สามร้อยสิบเก้าบาทนะคะมิกบอกเลยว่าเอกลักษณ์ของเจ้าหูฟังจารึก X ตัวนี้มันค่อนข้างจะคุ้มค่ะและที่สำคัญในความคุ้มตรงนี้นะคะมิกขอบอกเลยว่าทางแบรนด์ของเขาเนี่ยดูแลเอาใจใส่และ take care ลูกค้าดีมากๆเลยค่ะตัวหูฟังมีปัญหาอะไรก็สามารถส่งคืนทางร้านได้แล้วเขาจะรับผิดชอบให้ทางร้านเนี่ยเขารับการันตีหูฟังของเขาทุกรูปแบบถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่แนวยังไงเนื้อเสียงไม่น่าพอใจหรือรู้สึกว่าตัวนี้มันไม่ใช่อ่ะก็สามารถส่งคืนได้นะคะทางร้านยินดีคืนเงินค่ะซึ่งหูฟังตัวนี้มีคิดว่าในเรื่องเสียงของมันเนี่ยผ่านใช้งานได้ไม่มีปัญหา ก็ตามชื่อแบรนด์เขาเลยเนาะ เบสหนัก ดอท คอม นะคะ และส่วนทางด้านรูปลักษณ์ภายนอกและก็บริการนะคะ ลองคิดดูสลักชื่อสลักโลโก้ได้ ในราคา สามร้อยสิบเก้า บาทหาได้ยากมากๆเลยนะทุกคน ไม่เคยซื้อหูฟังบางรุ่นนะคะ ถ้าเราจะสลักโลโก้ลงไปเนี่ยอย่างต่ำต้องเสีย ห้าร้อย หกร้อย แล้วนะ ซึ่งสำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้าไปสั่งซื้อหูฟังรุ่นนี้นะคะ ก็สามารถเข้าไปได้ที่เว็บ เบสหนัก ดอท คอม ค่ะ พิมพ์คำว่า เบสหนัก เป็นภาษาไทยนะคะ ซึ่งเมื่อเข้าไปในเว็บเขาแล้วเนี่ยก็จะมีหูฟังอีกหลายรุ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบ earbud in-ear นะคะ มีตั้งแต่ราคาหลักร้อยไปยันหลักพันเลยค่ะ แถมยังมี accessory อื่นๆขายอีกมากมายนะคะ ยังไงก็ลองเข้าไปดูกันนะ ซึ่งบอกได้เลยว่าทุกรุ่นเขาเนี่ยชื่อแบบน่าเอาไปสะสมมากเลยอะมะยมเงี้ยทุเรียนเงี้ยก้านยาวเงี้ยจารึกเงี้ยกระสุนโลกันอย่างเงี้ยเออน่าเก็บไปสะสมมากทุกคน หรือจะเข้าไปที่แอปพลิเคชันใน Shopee ก็ได้นะคะ พิมพ์คำว่าเบสหนักลงไปก็จะเจอกับร้านนี้นะคะ ซึ่งบอกเลยว่าร้านเขาเนี่ยมีคนการันตีซื้อเยอะมากๆ ยอดขายของเขาเนี่ยเป็นหมื่นชิ้นพันชิ้นเลยทุกคน ส่วนรุ่นที่เราได้ทำการรีวิวอยู่รุ่นนี้ รีวิวคะแนนสินค้านะคะ ส่วนใหญ่ก็จะไปทางด้านแง่บวก แล้วก็ห้าดาวซะเยอะทุกคนต้องลองแล้วนะ ต้องลอง หรือจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะคะ ก็คือทางด้านเว็บไซต์เพจนะคะ ของ เบสหนัก ดอท คอม นะ ลองเข้าไปดูกันได้นะ โอเคค่ะ แล้วก็จบไปนะคะสำหรับการรีวิวหูฟัง in-ear จารึก X ถ้าใครที่สนใจหูฟังตัวนี้เนี่ย อยากจะสั่งซื้อบ้าง ก็สามารถติดต่อไปได้ที่ช่องทางต่างๆของทางแบรนด์เบสหนักเขานะคะสำหรับวันนี้มิคงต้องขอตัวไปก่อนแล้วพบกันในคลิปหน้ามิจ้าลำลงสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ ไปแล้วบ๊ายบาย